ปวดเริ่มเจ็บพี่นั้นลุงเขียวกระท่วงอยู่ได้ไปหาลุงเขียว ลุงก็ว่าว่ามันเป็นอันงูสวัสดิ์ติ บ่แม่นดอกว่าเถียงบ่แม่นดอก คิดว่าเป็นพื้นซื่อๆบัดพ่อมือต่อมาไหมครับงานอยู่ลพบุรีนะครับวันนั้น งานอยู่ลพบุรีคือ ไม่ไหวปวด เริ่มปวดแบบโอ้โหทรมาน มื้อนั้นได้ได้ร้องเพลงซื่อๆบ่ได้รำบ่ไหวแบบมันปวดทรมานเนี่ยมันเริ่มปวดเริ่มเจ็บ หลังจากนั้นก็คือไปหาหมอ ไปหาหมอก็คือหมอก็พูดประโยคแรกขึ้นมาเลยว่าหมอไม่ต้องบอกแล้วเนาะเป็นโรคอะไร <laughs> แล้วก็หยิบใบโปรยชั่วมาให้งูสวัสด์ กินยาครับผมกินยาฆ่าเชื้อไวรัส กินแบบทุกๆสี่ชั่วโมงครับโอ้โหเช้าเช้าสายบ่ายเย็นดึก กินจนเง่ากันเลยทีเดียว สนุกจนมึงบ้าแพ้ผม กินข้าวหรือยังลูกยังเลยครับแม่ นี่นะครับเดี๋ยวจะไป หากิน ที่บ้าน จะค่อยเสร็จไปครับให้มันค่อยๆร้อนไป สะอาดหรือยังครับสะอาดแล้วเนาะ เช้าไปทำงานแล้วโอเคครับสู้ๆนะครับสู้ๆครับ ตื่น ถามว่าทำไมตื่นเช้าไม่ได้ตื่นเช้าเขายังไม่นอนเลย นี่แม่สัมพันธ์ครับขอบคุณครับแม่ ว่างๆ จะไปตัดผมแล้วครับผมเบิ่งผมยาว ผมยาวเสร็จมาเป็นทรงแล้วเมื่อคืนเสร็จผมเลยแบบโอ้ยฟูฟูแห้ง ผมมันยาว สวัสดีครับไปใส่ต่อครับวันนี้ว่างครับผมพักผ่อนครับ พักแรมพักผ่อน ว่างสองวันวันนี้กับพรุ่งนี้ครับเราก็จะไปที่สุรินทร์ เป็นไดแน่เมื่อยบ่หลังหายป่วย เมื่อยอยู่ครับเมื่อยอยู่มันปรับตัวบ่ทันนำครับ ปรับปรับตัวปรับการนอนไม่ทันพอช่วงป่วยนี่นอนไวครับนอนไวตื่นเช้า นอนไวตื่นเช้ามากินยา กลับมาแก่นนะครับใช่ครับแม่ พอไปเฮ็ดงานบัดนี้โอ้ยอากาศร้อนเหงื่อออกหลายนำครับเลยแบบเพลียเลยล้าเลย เจ้าน้ำมันสุดหล่อสวัสดีครับกลับขอนแก่นครับผม กลับไปเคลียร์ธุระเจ้าของมันแล้วก่อนอาทิตย์มื้ออื่นมื้ออื่นก็สิกลับหายาย เดี๋ยว กลับไปหายาย แล้วก็จั่งไปสุรินทร์วันที่แปด ไม่ยาวเลยครับ <laughs> มันยาวแล้วมันฟูสิแม่ วันนี้ว่างครับผม
อ้าว
มันยาวแล้วมันฟูแม่มันมันมันไม่ใช่แบบว่าแบบมันไม่ได้ตรงไง เนี่ยไอ้ตรงที่เคยเราเคยทำไว้เนี่ยมันตรงแต่พอมันขึ้นมาใหม่ก็เห็นมันฟู แล้วมันดันกันมันมาเกินกัน ทำอภัยครับขอบคุณครับขอบคุณนะวันนี้ครับผม
โอ้ยสีเหลืองแสดมากเลย ไม่ กระบะเมื่อกี้สีเหลือง
นอนพักผ่อนหลายแย่บอก ช่วงป่วยนะก็คือกินข้าว กินข้าวกินยาแล้วก็นอนข้าวกินยาแล้วก็นอนจนน้ำหนักขึ้นนะน้ำหนักขึ้นหกสิบโลพุ่นเด้หกสิบโลพุ่นเด้ครับ น้ำหนักขึ้นแล้ว แล้วทีนี้พ่อเริ่มหายป่วยน้ำหนักลงเหลือซ้ำเก่าเหลือห้าสิบแปดห้าสิบหกเก้า เรากลับมาหน้าสุดแล้วครับ เข้าใจแล้วครับว่าเป็นยังอัน หมอลำมาจากคือบลำยำเว้น <laughs> เห็นว่าครับตอนคืนไรบ้างกันนี่โอ้ยหนาไหม แปลงแบบเอ้ยแปลงว่าเขาหนา แปลงว่าเขาหนาได้แต่งหน้าแล้วครับมันร้อนแล้วมันแต่งหน้ายากมากเลยช่วงนี้ ดื่มน้ำไปเยอะนะครับทุกคน อากาศร้อน สวัสดีครับ สวัสดี สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมด้วยนะครับผมทักทายกันย่ำเสาร์ครับ พูดคุยกันได้ อันนี้พี่เตียวครับผม ช่วงนี้อากาศมันร้อนหลายครั้งแม่นครับร้อนเนี่ย มันสูงเท่าไหร่ครับนะครับสิบห้าสูงร้อยเจ็ดสิบ
ขอได้ไหมหนึ่ง
สูงร้อยเจ็ดสิบหกครับ ร้อยเจ็ดสิบห้าร้อยเจ็ดสิบหกนี่แหละ ทำไปว่าตามเกณฑ์มาตรฐานก็จอยนั่นแหละ <laughs> สนุกมากไม่กัน <laughs> แต่มันแต่งรูปมันส่งให้นะแม่แต่งรูปแล้วส่งรูปให้ วันนี้ว่างครับผม เพราะช่วงไกลไปรุ่งเราว่างว่างหลาย เดี๋ยวไปใส่ไปส่งแม่แม่ก่อนแม่มาเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวไปส่งแม่แม่ก่อน
ใช่ ใช่ไปส่ง
ส่งส่งแม่แม่
แม่ที่บขส นี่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 เต็นท์แบบเนี้ย
ร้อนแล้ว
นี่ไม่มีนี่เต็นท์แบบเนี้ยเต็นท์แบบเนี้ย
นี่บอก
อันนี้เขาจะกลางเลยอะ
ยังได้นอนเลย
ว้า